สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วค่ะคำแพง สบายดีสวยๆให้แม่หน่อยคำแพงคำแพงสบายดีแม่หน่อย ดู ขอโทษค่ะว่าสั้นคุณนะคุณแป้งหนูแป้ง คุณหนูแป้งคนสวย ตัวสูงมากเนี่ยลูกเดือนสกาวค่ะ สูงมากเลยค่ะ สูงกว่าแม่ เออทำไมคำแพงสวัสดีจ้าค่ะ เห็นพี่แป้งทำเพิ่นก็เลยทำตามเมื่อกี้คำแพงไปเต้นวันไหนคำแพงอ่ะเดือนมาไปเต้นวันไหนไปเต้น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 แบบไหนเต้นให้เบิ่งแหน่บุญบังไฟเดือนหกเอาเต้นดูเต้นดู
ต้องได้โทรศัพท์ก่อน
<laughs> ลูกชิ้นมันก็นอนขวางทางนี่แหละเนาะ มาเบิ่งเดือนสกาวเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียว <laughs> จีเขาอากาศดีได้ที่ จีเขาว่าซั่นจีว่าเบิดแล้วเห็นเต็มกระแตะนึงเมื่อกี้บ่ได้ออกมาถ่ายค่าอาบน้ำอยู่
แต่งตัวบ่มีแต่ว่าไปยังหมู่บ้าน
แต่สวยเออเมื่อวานนี่แฮงขี่ลายว่าซั่นจักผมจักอีหยังมื้อนี้ยังไข่อยู่มื้อนี้ยังไข่อยู่นี่ยังมัดผมไว้อยู่เมื่อวานนี้อื้อเสืออยู่อ้าวเจลอตเตอรี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
บ่แต่งตรงไหน
เมามอยเมามอย
หมอมอย
เมามอยกับแม่เดือนค่ะ
อ้าวหมดแล้วบ่ลอตเตอรี่หั่น
ยังอยู่ค่ะ
เอาเบิ่งดู
เอามาเบิ่งดู
มาเบิ่งน้องคำแพงเดี๋ยวเอาคลิปไว้คำแพงก่อน
เอาคลิปหยัง
เอาคือเอางวดก่อนน่ะฝันในตัวไหน
โอ้ยฝันได้9779ตัวเดียวเนาะ
งวดนี้ฝันและบ่
มันเห็น00นี่ละศูนย์อีหยังคือเก่าอ่ะ คือหาแล้วบ่ฮู้แต่ว่ามักอยู่
หาโต๊ะก่อนนะคะ
มักตัวไหนบัดนี้
ซื้อไว้แล้วแต่05 03แม่น 09
09 มากเพราะว่าเป็นเลขดับไป
บ่09ว่าสิซื้ออยู่แต่ว่า
มันเป็นเลขหลักเลขกันสุดท้ายของรางวัลที่หามันบอกให้ออกร่วมกัน
บ่ อ๋อ
ตะเบิงมานี่
บ่เพราะว่าข่อยอันฝัน00นะเมื่อนั้นน่ะ05 09แต่ว่ามันไปออกอันฮานอยแล้ว
อ๋อไม่ออกแล้ว
แม่น
05เด้50
05 50เอาแล้ว
นี่เด็ก00ไหม
00
เอาแม่
นั่น900นั่นเก้าอยู่หลักร้อย
เออเก่าอยู่หลักร้อย905บอกว่า
ของเจลอตเตอรี่เหลือเท่านี้แหละ
แม่น905
ลอตเตอรี่นี่ขายได้บาท70 บาทบาทนี่00
ค่ะ อันหลักแปดบ่มีเลย
แปดหมดจ้า
ค่ะ แต่ว่ามีอาจารย์หนึ่งให้มาอยู่นี่00330นี่มีอยู่
นั่นบ่
แม่น
อันนี้เอาแม่เอาแม่
สุดแล้วเพิ่นก็ให้มาเขา
30
แม่น
3003ย่าง57 75 61ย่าง64
61ยัง
65 69มีแปดเบิดแผงนี่
จักสิเอาตัวใดฮะ ซื้อลอตเตอรี่วิดหน้าวิดหลังอยู่ บัดซื้อ
เอาติเอาน้ำแม่แตนแม็กซองไปก่อน ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ เอาทะเบียนรถ
99
บ่ 79
79 อ๋อ
โอ้ คุณเปี่ยวขอโทษมาก เดี๋ยวค่อยกัน 79
มา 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 มากิน พ่อจะแจกไก่ให้
เดี๋ยวจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขฮานอยของ
เอา 79 กับ 77
เดือนสกาวเหมา
11 มีบ่
79 กับ 77
มาค่ะ ซื้อรถถือเบียร์
จี 9 บ่มีบ่ จี 9
หมดเมื่อเช้านี้
นี่ไง 46
เออ เก้า
464
เอาทะเบียนรถไปทุกงวดแหละ แต่ว่างวดที่แล้วไม่ได้ซื้อนั่น
มีเด้ มีคนให้มาอยู่เด้ มี 46 มี
แต่ลอตเตอรี่
เออ อัน
79
ย่าแหบว่าเพิ่นฝันเห็นคำแพงไปนอนอยู่เฮียนเพิ่นว่าซั่น
บ้านเลขที่เด้
64 เพิ่นว่า ก็เลยบอกเพิ่นเอา 11146 164 ตัว
เนาะ 64 นำใบหนึ่งสั่น โอ้ สองใบหมดตัวนี้
คำแพง ทำอะไร
64
ตัวยุ่ง
ทุกตัวเลขกันละ
ค่ะ คำแพงแกงส้ม
รับออกใส่กัน
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ
รัฐบาลไทย รัฐบาล
นี่เนาะค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยของเมื่อวานนี้เนาะ ของปู่ 40 ให้มาวิ่งรูด 6 กับ 7 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว ส่วนตัวจับคู่ให้ก็เข้าน้อยหนึ่งเนาะ ก็คือ 97 นอยปกติออกตัวกลับเนาะ เลขออก 579 ปู่ให้ 97 เข้าหนึ่งนอยเนาะ ของปู่ 40 เข้าหนึ่งนอย ส่วนของอาจารย์ไสวค่ะ อาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูด 6 กับ 7 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข้าที่ 68 นอย VIP ค่ะเนาะ 68 นอย VIP เข้าหนึ่งนอย ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกัน เอาประมาณเนาะ ตัวประกบมาด้วยกันก็คือ 15 เนาะค่ะ 15 นอย VIP ค่ะ ของอาจารย์ไสวเข้าหนึ่งนอย ส่วนของแม่หลิว แม่หลิวให้มา 6 กับ 7 ก็เข้าทั้งสองตัวคือกันเนาะ เมื่อวานนี้ปรากฏว่าเลขวิ่งรูดเมื่อวานนี้มาตรงกันค่ะ จับคู่เข้าที่ 68 นอย VIP คือกันเนาะ ตรงกันหมดเลย สามนักเซียนสามอาจารย์เนาะ รูดเนาะ รูดก็ได้หมดทั้ง 6 ทั้ง 7 ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ส่วนเลขมีที่มาเมื่อวานนี้ หลุดเด้อค่ะเนาะ บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ 78 มันออก 79 เนาะ เลยชุยหน้าชุยหลังเนี่ย ขอโทษเมื่อวานนี้ที่ว่าบอกเอฟซีทางช่องรูดเบิ้ลเนาะ มันบ่มาค่ะเมื่อวานนี้ เพราะว่าแม่เพ็ญว่าปกติลาวเบิ้ลนะ ตื่นมาเหมือนใหม่ ฮานอยก็จะเบิ้ลนำเนาะ แต่เมื่อวานนี้บ่เบิ้ลค่ะ เอา ส่วนของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ 7 กับ 0 เข้าที่ 7 ค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะ ฮานอยรวม ส่วนฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ 8 กับ 1 ค่ะ บ่เข้าเนาะ นอยพิเศษ นอยปกติ 2 กับ 5 เข้าที่ 2 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนนอย VIP 1 กับ 4 ก็เข้าที่ 1 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขของวันที่ 28 กันเลยค่ะเนาะ หลังจากได้แล้วมาเบิ่งตัวเลขของวันที่ 28 ค่ะ วันที่ 28 มกราคม 2567 อาจารย์ไสวให้มาฮานอย วิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 9 ค่ะ ตัวประกบคู่มี 1 2 3 4 6 ก็วันนี้อาจารย์ไสวชอบ 1 กับ 6 เนาะ ก็เลยจับคู่มาให้ 10 13 14 16 19 60 63 61 64 69 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้ วิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 9 ตัวประกบคู่มี 1 2 3 4 6 วันนี้อาจารย์ไสวชอบ 1 กับ 6 ค่ะ จับคู่มา 10 13 14 16 19 60 63 61 64 และ 69 เด้อค่ะ นี่เนาะ ผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ไสว หรือว่าอาจารย์ใดเซียนใด คอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เลยเด้อค่ะ เนาะ ได้ของอาจารย์ไสวแล้วมาต่อค่ะ ของตาปากน้ำโพฮานอยรวมเนาะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 ค่ะ 8 กับ 1 จับคู่ให้ 82 85 88 89 12 15 17 19 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ของตาปากน้ำโพฮานอยรวม ให้มาวิ่งรูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ให้ 82 85 88 89 12 15 18 แล้วก็ 19 ค่ะ นี่ค่ะ ได้ฮานอยรวมแล้วมาต่อที่ฮานอยแยกของตากันค่ะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ นอยพิเศษรูด 6 กับ 9 ค่ะ จับคู่ให้ 60 63 90 93 เนาะ แล้วก็นอยปกติให้มารูด 5 กับ 8 จับคู่ 55 58 85 แล้วก็ 88 เนาะ 88 ค่ะ FC แม่เพ็ญเขียน 55 สองเทื่อค่ะ ขอโทษ 88 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ เขียนแต่ผิดเนาะ 88 ค่ะ นอย VIP รูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ให้ 89 82 19 12 ค่ะ เนี่ยค่ะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดนอยพิเศษ 6 กับ 9 จับคู่ 60 63 90 93 นอยปกติรูด 5 กับ 8 จับคู่ 55 58 85 แล้วก็ 88 เนาะ นอย VIP ให้มา 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ 89 82 19 12 ค่ะ ได้แล้วมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ฮานอยรวม ฮานอยแยก และฮานอยของอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพกันค่ะ เอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของอาจารย์ไสวและตาปากน้ำโพค่ะ แคปหน้าจอเอาไวๆ เด้อค่ะ <laughs> เอาไวๆ เด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยว FC จะว่าช้าแท้มันเนาะ เอาแคปหน้าจอเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วไปต่อกันเด้อค่ะ ไปต่อกันเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ค่ะ เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มา ฮานอยได้มา 10 11 70 77 เนาะ แค่นี้ค่ะ วันนี้ได้มาแค่นี้เนาะ 10 11 70 77 สามนอยเด้อค่ะ เล่นได้สามนอยเนาะ เอา เลขมีที่มาเนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะ หรือว่าจะแคปพร้อมของเซียนอื่นเนาะ เอาของปู่ 40 ด้วยเนาะ ปู่ 40 มาเร็ว รอแคปหน้าจอไปนำกันค่ะ ของปู่ 40 วันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 กับ 2 จับคู่ให้ 12 13 18 19 32 82 92 แล้วก็ 72 ค่ะ เน้นให้ที่ 12 13 แล้วก็ 32 82 เด้อค่ะ FC แนวทางเนาะ ฮานอยของปู่ 40 วันนี้ ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่น 1 กับ 2 จับคู่ให้ 12 13 18 19 32 82 92 แล้วก็ 72 เน้นที่ 12 13 แล้วก็ 32 82 ค่ะ มาต่อของแม่ลิ้วกันค่ะ วันนี้แม่ลิ้วให้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ค่ะ จับคู่ให้ 24 30 34 แล้วก็ 37 38 41 49 58 ค่ะ แนวทางฮานอยของแม่ลิ้วเนาะ ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 จับคู่มาให้ก็มี 24 30 34 37 38 41 49 แล้วก็ 58 ค่ะ ได้ครบแล้วมาแคปหน้าจอเอานำกันเด้อค่ะ ของปู่ 40 ของแม่ลิ้ว แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ เลขทุกตัว แนวทางทุกแนวทาง ให้มา ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ให้ FC ทางช่องพิจารณาเอาค่ะ เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ให้ FC ทางช่องพิจารณาเอาแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ บ่ว่าตัวเลขจะมาแนวทางใดก็ตามเนาะ ให้ FC ทางช่องเบิ่งดีๆ เทียบใส่หลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักกันเนาะค่ะ FC เอา คลิปนี้ก็สุดท้ายท้ายสุด แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านเด้อค่ะ วันนี้ อ๋อ แม่เพ็ญลืมค่ะ แม่เพ็ญว่าสิแจ้งข่าวให้ FC ทางช่องทราบว่า ตาปากน้ำโพเพิ่นบ่ค่อยสำบายเนาะ เพิ่นไปใส่เข้าน้ำเกลือ ไปเข้าน้ำเกลือ เพิ่นบ่มีแฮงค่ะ แม่เพ็ญว่าอยากจะขอแบ่ง อยาก จะว่าจั่งใดน้อ อยากให้ FC ทางช่องร่วมแฮงร่วมใจ อยากแบ่งปันน้ำใจให้ตาปากน้ำโพกันคนละ 5 บาท 10 บาทเนาะ ช่วยกันค่ะ ตาเพิ่นก็แก่หลายเนาะ แม่เพ็ญก็ถ้าผู้เดียวก็อาจจะบ่ไหวเนาะ ก็หลายๆ คนผู้ละ 5 บาท 10 บาท สี่ก็ยังไคเนาะค่ะ เอาแจ้งเด้อค่ะ แค่นี้ล่ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ผู้ใดก็อยากจะช่วยตาก็ช่วยเนาะ ตาเพิ่นก็เลี้ยงหลานพร้อม หลานก็พิการค่ะ แล้วแต่ค่ะเนาะ น้ำใจอยู่ที่ตัวทุกคนค่ะ แม่เพ็ญบ่ซ่างสิว่าดอกเนาะ จะขอก็ บ่เป็นเนาะ เพราะว่าบางเทื่อก็คนบางคนเฮาเนาะ บางเทื่อก็บ่ถูกหวย แต่ว่าน้ำใจมีก็ให้เนาะ บางคนก็เป็นแบบนั้นเด้อเนาะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ